สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะ คลิปแรนดอมคลิปนี้ เราจะมาส่องความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณและมือที่สาม เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรณตอนนี้เวลานี้นะสมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการตรวจดวงชะตาทำนายดวงชะตารายเดือน สามารถกดเข้าไปดูในลิงก์นะใต้คลิปได้นะ สมัครรายเดือนเดือนละยี่สิบบาท หรือว่าโปรโมชั่นที่จัดไว้นะคะ ยี่สิบบาทเนี่ยได้คลิปหนึ่งคลิปต่อเดือนในการเปิดดวงชะตานะคะ หรือว่าท่านสามารถส่งหัวข้อเข้ามานะหนึ่งหัวข้อนะในแต่ละเดือนได้นะคะ ในระยะเวลาที่สมัครเป็นสมาชิกเนาะ ขออนุญาตเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่มาเจอคลิปเรื่องคลิปนี้นะคะ คุณและเขาเราสองสามคน ประเสริฐราศีมีนธาตุน้ำ โทรัสราศีพฤษภธาตุดิน จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสธาตุดิน แอริสราศีเมษธาตุไฟ ซัตเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน พลูโตธาตุลม มิถุนตุกุม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคนมี สิบสอง สิบเก้า สอง แปด สิบ สิบแปด หนึ่ง และ ยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณ ตัวของคุณนะเขาสองคนเนี่ยเขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไร ณ ตอนนี้เวลานี้ขอดูหน่อยนะคะ ขอส่องดูพลังงานของคนที่มาเจอคลิปเรื่องคลิปนี้ หรือว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรนะคะ คุณไม่ได้ถูกเลือก คนรักเก่าของคุณไปเลือกคนอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นมือที่สามนะคะ คนรักเก่ากับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกก็ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนมีกฎหมายออกมารองรับว่า ถ้าสามีเรา คนรักของเราอยู่กินนะ กับผู้หญิงหรือว่ากับผู้ชายนะคะ แล้วแบบอยู่กินแบบฉันสามีภรรยา ก็ ก็เรียกได้ว่านะคะ บุคคลสองคนนั้นเป็นภรรยาเป็นสามีกัน โดยที่มีกฎหมายรองรับนะ เพียงแค่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแค่นั้นนะคะ ก็มีในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์อยู่เหมือนกัน ถ้าแบบมีคนอื่นมายุ่งกับสามีหรือว่าภรรยาของเราเนี่ย ก็ถูกฟ้องได้เหมือนกันนะคะ ถ้ามีในเรื่องของหลักฐานในการกินอยู่นะคะ ชีวิตประจำวันทุกวันอะไรเงี้ยนะคะ คือกฎหมาย ที่เขามีทะเบียนสมรสก็เพราะว่านะเป็นการยืนยันว่าคนสองคน นะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันแล้วกฎหมายรองรับแต่ถ้าแบบว่าคนสองคนไม่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน ในเรื่องของกฎหมายรองรับแต่อยู่กินกันทุกวันจนมาสิบปีแล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ไม่เป็นไร แต่ถือว่าเป็นภรรยาเป็นสามีกันถูกต้องตามกฎหมายนะคะ นะคะหรือว่าคนที่จะไปฟ้องร้องอะไรบางสิ่งบางอย่างก็คือต้องเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานการที่เขาใช้ชีวิต ประจำประจำวันร่วมกันอะนะคะเป็นคลิปก็ได้เป็นภาพถ่ายก็ได้นะตามสถานที่ต่างๆนะให้ละเอียดนะก็จะถือได้ว่ามีหลักฐาน นะที่ถือว่ากฎหมายรองรับเนาะ เอาเป็นว่าตัวคุณนะคะในสายตาของคนรักเก่าแฟนเก่านะคะกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกกับคนที่เขาเลือก คุณเป็นอย่างไรในสายตาของเขาสองคนนะตอนนี้เวลานี้ สิบดาบ in reverse นะคะ อืมมันเป็นพลังงานของการที่ตัวของคุณเนี่ย เคยมีความเจ็บปวดเสียใจเศร้าใจทุกข์ใจนะจากที่เคยถูกคนรักนะสามีหรือว่าภรรยาหักหลัง นะคะไปมีมือที่สามไปมีความสัมพันธ์อื่นทั้งๆที่เอออยู่กินด้วยกันกับคุณนะคะแต่ก็ไปเลือกคนอื่นไปเลือกความสัมพันธ์อื่นคุณเคยเป็นตัวจริง นะคะ คือจริงๆแล้วไพ่กลับหัวคุณเคยเป็นตัวจริง แล้วก็ณตอนนี้เวลานี้นะคะมือที่สามหรือว่าคนรักของคุณก็ยังมองว่า คุณเนี่ย ยังรักแล้วก็คิดถึงเขาอยู่นะยังอยากจะให้เขากลับมาอยู่นะคะยังเจ็บปวดเสียใจที่ถูกแย่งชิงคนรักไปอยู่เลยยังทำใจไม่ได้ นะคะคือแบบบางคนท่านคือมีในเรื่องของการที่อยู่กินเป็นครอบครัวเป็นภรรยาเป็นสามีกันมีลูกด้วยกันนะคะก็ยังเศร้าใจทุกข์ใจอยู่นะคะก็ยังไม่ไม่ได้ไปเริ่มต้นใหม่นะคือไพ่กลับหัวแบบนี้นะยังไม่ได้คิดจะเริ่มต้นใหม่แต่นะคะก็พยายามที่จะเหมือนกับว่า ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลลูกนะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะได้ด้วยตัวเองคือมั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าเหมือนกับว่าคือพยายามที่จะประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพยายามที่จะไม่แสดงออกในด้านของความรู้สึกความทุกข์ใจความเจ็บปวดความเสียใจให้ใครได้เห็นเพราะว่ามีภารกิจที่ใหญ่หลวงเนาะคือในเรื่องของการที่จะต้องรับผิดชอบครอบครัวลูกจะต้องเรียนลูกจะต้องกินต้องใช้หรือว่ามีภาระหน้าที่อื่นๆหรือว่ามีความไม่มั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครก็เลยไม่เปิดใจ นะคะยังมีความรู้สึก รอคนเก่าอยู่นั่นเองนี่คือสิ่งที่เขาสองคนยังคิดแล้วก็ยังรู้สึกกับคุณอยู่นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความคิดความรู้สึก ของตัวของคุณนะคะ คนรักเก่าของคุณเขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะตอนนี้เวลานี้และมือที่สาม คิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะตอนนี้เวลานี้มาดูกัน เดี๋ยวเราจะแบ่งความคิดความรู้สึกของเขาสองคน เป็นไพ่สองกองนะคะ กองแรกก็จะเป็นความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณ กองที่สองก็จะเป็นความคิดความรู้สึกของมือที่สามหรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาเลือก เรามาดูความคิดความรู้สึก ของคนรักเก่าของคุณแฟนเก่าของคุณนะคะ อันนี้ของมือที่สามนะคะ กองไว้ก่อน ส่วนนะ ความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณ สามีของคุณนะคะ ที่ไปเลือกความสัมพันธ์อื่นนะ The Tower ตั้งแต่คุณกับเขาจบความสัมพันธ์ไป นะคะ เขาไม่เลือกคุณ นะ คุณไม่ใช่ตัวจริงของเขาแล้ว และเขาก็มองว่าตัวของคุณเนี่ย อาจที่จะมีความสัมพันธ์อื่นๆเข้ามาด้วยก็ได้ หรือแม้กระทั่งตัวของเขาเองนะคะ ที่เหมือนกับ มีความสัมพันธ์อื่นเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมาย เหมือนพลังงานตอนนี้เหมือนกับเขากับมือที่สามหรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเป็นการคบกันคุยกันอะ มือที่สามก็ยังเหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่า มือที่สามยังไม่ใช่ตัวจริงนะ นะคะ ก็ยังมีการคบมีการคุยมีการสานสัมพันธ์อยู่ นะคะ ไปมาหาสู่กันนะนี่คือพลังงานของคนรักเก่าของคุณกับมือที่สามในความรู้สึกของเขา เขาคิดว่าเขาคบกันเป็นแฟนกันเฉยๆ แต่กับคุณเนี่ยนะในเมื่อเขากับคุณไม่ได้เป็นตัวจริงของกันและกัน เขาเปิดใจนะให้คนอื่นๆเข้ามาในชีวิตของเขา แล้วก็ได้พูดได้คบได้คุยได้สานสัมพันธ์ แต่ณตอนนี้เวลานี้ คนที่เขาคบนะแม้จะเป็นมือที่สามหรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาคบณตอนนี้เวลานี้ ยังรู้สึกว่ายังไม่ตอบโจทย์เขานะ นะเขายังรู้สึกว่าคุณเนี่ย เคยเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา เคยเป็นคนที่เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตคู่ แต่พอณตอนนี้เขาไปเปิดใจคบคุยกับคนอื่นแล้ว มันก็หาใครมาแทนคุณไม่ได้เลย นะคะ ฉะนั้น คุณเหมือนจะเป็นคนเก่า เป็นแฟนเก่าภรรยาสามีเก่า แต่ก็ยังเป็นคนที่เป็นนัมเบอร์วันในใจเขาอยู่ เป็นคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แม้เขากับคุณจะห่างกันไป หรือว่าไม่ได้คบกัน ไม่ได้คุยกันแล้วก็ตาม หรือว่ามีการหย่า มีการเลิกกันนะคะ มีการเลิกล้างห่างลากันไปแล้วก็ตาม แต่คุณก็ยังเป็นคนที่อยู่ในใจเขาที่เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้นะคะ นี่นี่คือความรู้สึกความคิดของคนรักเก่าของคุณที่เขาคิดถึงคุณ เขาบอกว่า เขาไม่สามารถที่จะไปเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่มีใครที่จะมาเหมาะสมเท่ากับคุณได้เลย เขายังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่เลยนะคะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงดี นะ เขาจะเหมือนกับว่าทำ ทำยังไงให้คุณกลับมาเชื่อใจไว้ใจเขานะคะ กลับมาให้อภัยเขาอารมณ์เนี้ย อารมณ์เหมือน ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ อาจจะทิ้งคุณไป อาจจะไปเลือกความสัมพันธ์อื่น หรือว่าไม่ให้ความสำคัญคุณนะคะ บางท่านคือหนักหน่อยก็คือ เคยเป็นตัวจริงของกันและกันนะคะ แล้วเขาก็ทำตัวเจ้าชู้ ไปเลือกความสัมพันธ์อื่นอย่างเงี้ยนะคะ เดินทิ้งคุณไปเนี่ย แล้วก็สร้างรอยร้าว สร้างบาดแผลให้กับคุณ สร้างความไม่ปลื้มใจ ให้กับคุณ เขาเหมือนกับว่าอยากจะมีปาฏิหาริย์ อยากจะมีบางสิ่งบางอย่าง เออ ทำให้คุณแบบกลับมารัก แล้วก็กลับมารู้สึกดีกับเขา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำไงดี นี่คือความรู้สึกของเขานะ ก็เลยต้องเดินหนีไปก่อนนะ ไปทำสิ่งอื่นก่อน ณ ตอนนี้เวลานี้คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าของคุณเนี่ย คือมีการยืนรอคอยอะ หรือว่ามีการคิดที่อยากจะวางแผนทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ย ได้มีโอกาสนะคะ กลับมาพูดคุยกับคุณ นะคะ หรือว่าได้มีโอกาสอธิบายอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนเขาลดอีโก้นะคะ ลดทิฐิ ลดในเรื่องของความคิดอคติบางสิ่งบางอย่างกับคุณแล้วนะ เหมือนเขาต้องการที่อยากจะกลับมานะคะ แต่ด้วยความที่ เออ รู้สึกว่ามันต้องทำหลายสิ่งหลายอย่าง ต้องพูดหลายสิ่งหลายอย่าง ความสัมพันธ์ที่จบไม่จริงอะ ความสัมพันธ์ที่เลิกไม่จริง ความสัมพันธ์ที่หย่าที่ร้างกันไม่จริง หัวใจยังรัก อยู่นะคะ แต่ไม่ทำอะไร แต่คุณอาจจะมองว่าเขาไม่ได้รักคุณ ไม่ได้สนใจคุณ แต่เขานอนนิ่งอะ นอนเจ็บปวดหัวใจนะคะ เหมือนกับว่านอนเยียวยารักรักษาแผลนะ หัวใจของเขาอะ อยู่ในพื้นที่ของเขา คุณอาจจะไม่รู้หรอก เพราะว่าเขาไม่แสดงออกความรู้สึกใดๆที่มีต่อคุณ ไม่พูดไม่คุย ไม่ทักไม่ทายคุณนะคะ ความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณที่มีต่อคุณณตอนนี้ยังมีคุณอยู่ในใจเสมอนะคะ คุณยังเป็นดาวเด่นดาวดังนะคะ คุณ คุณยังเป็นคนสวยคนหล่อสำหรับเขา คุณยังเป็นคนที่เพียบพร้อม perfect นะคะ คุณยังเป็นแบบเรียกว่าสาวสังคมหนุ่มสังคมนะคะ เออใช้ของแบรนด์เนมหรือว่าแต่งตัวดีมีเสน่ห์ในสายตาของเขาอยู่ นะคะ เขาก็ยังเหมือนกับว่ามีความรู้สึกเหมือนณตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาได้มีความคิดที่นะคะจากที่เคย อาจจะมีการส่องมีการดูคุณณตอนนี้เวลานี้เหมือนจะมีการ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะในการที่จะทำให้ตัวของเขาเนี่ย หลุดในเรื่องของความเจ็บปวดความเสียใจอ่ะคือรอไม่ไหวแล้ว อาการที่ใจร้อนมากๆจากที่เขาเคยเข้าใจผิดว่าคุณเนี่ยคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบเป็นฝ่ายร้อนรนกระวนกระวายใจคิดถึงเขานะคะรักเขามากอยากกลับมาหาเขาหรือว่าเหมือนอยากจะเป็นแฟนเขาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นเขาต่างหาก ที่คิดถึงคุณและอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์เดิมๆอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเห็นไหมอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณเหมือนเดิมบางคนท่านคือแบบอาการหนักหน่อยคือเป็นภรรยาเป็นสามีกันในอดีตนะคะแล้วก็มีเหตุปัจจัยให้แยกจากกัน เลิกกันนะคะเข้าใจผิดไปเลือกความสัมพันธ์อื่นคิดว่าคนอื่นน่ะดีกว่านะคะสุดท้ายแล้วไปไม่รอดนะคะก็เลยอยากจะกลับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มือที่สามหรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาไปคบไปคุยไปเลือกเนี่ย มือที่สามรับรู้เรื่องราวของคุณ แล้วคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ มือที่สาม นะคะหรือว่าคนที่เขาเลือกความสัมพันธ์ที่เขาเลือก เขาคิดว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่เหมือน อาจจะไม่ค่อยที่จะแสดงออกว่ารักหรือว่าชอบ คนรักของคุณแล้วนะคะเหมือนเมินเฉยต่อความสัมพันธ์แล้วอาจจะมีเพียงแค่ความเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักกันเท่านั้นเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ได้แสดงออกพฤติกรรม อะไรที่มันทำให้ มือที่สามหรือว่าบุคคลรอบข้างเพื่อนสังคมเนี่ยได้รับรู้ นะคะการกระทำของคุณไม่ว่าจะเป็นการแชทการพูดการคุยกับคนรักเก่าของคุณเลยคุณไม่ได้เอื้อนเอ่ยไม่ได้เอ่ยถึงคนรักของคุณเลยทำให้มือที่สามในขณะที่สองที่ดูคุณอยู่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ของเขาดูในเรื่องของพฤติกรรมของคุณนะมือที่สามคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยเออมีสถานะของความเป็นเพื่อนความเป็นคนรู้จักกันจริงๆนะไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้นะคะเป็นเพื่อนในสมัยเด็กเป็นเพื่อนในสังคมเป็นเพื่อนที่รู้จักกันนะคะแล้วเขาก็มองว่าคุณแบบ อาจจะแอบรัก หรือว่ารัก คนรักของคุณน่ะข้างเดียวก็ได้แล้วมือที่สามคือแบบว่าเออไม่เห็นจะเป็นไรเลยในเมื่อ คนรักของคุณเนี่ยเออรักหรือว่าชอบมือที่สามนะคะคือมือที่สามมีการที่แบบเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวของตัวของเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ เหมือนกับถูกคนรักของคุณเลือกอะแล้วก็คิดว่าคนรักของคุณคงไม่กลับมาหาคุณแน่ๆ เพราะว่าคุณเหมือนกับว่าเหมือนแสดงออกว่าไม่ได้รักกันแล้วหรือว่าคิดถึงกันน้อยลงรักกันน้อยลงหรือว่าไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะก็เลยคิดว่ามีความเป็นเพื่อนมีความเป็นคนรู้จักกันแค่นั้นเอง และมือที่สามคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร มือที่สามเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีในเรื่องของ เอ่อความรับผิดชอบรักครอบครัวมากๆนะคะใส่ใจดูแลครอบครัวแล้วก็มือที่สามมองว่าคุณเนี่ยไม่ชอบ ไม่ชอบที่จะแบบ เรียกว่า แบ่งปันความรักคู่รักคนรักนะคะไม่ไม่ชอบมีความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อน ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่แบบเรียกว่า เหมือน เออสามีคนรักปันใจให้คนอื่นอารมณ์นี้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่า ถ้าแบบจะให้เป็นแบบนั้น คุณยอมที่จะอยู่เป็นโสดหรือว่าใช้ชีวิตโดดเดี่ยวอยู่เพียงลำพังคุณดูแลรับผิดชอบคนในครอบครัวของคุณได้แล้วคุณเป็นคนซื่อสัตย์หรือถ้าหากคุณเป็นคนที่มาทีหลังในความสัมพันธ์ คนคนนั้นที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนดี นะเป็นคนที่ไม่ยอมที่จะเอาตัวเข้ามายุ่งกับความสัมพันธ์ที่แบบผิดศีลธรรมอะไรเงี้ยนะคะเออถ้าแบบ มือที่สามหรือว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นตัวจริงนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนจริงจังจริงใจชัดเจนนะไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่สามหรือว่าเป็นสองรองใครหรอก นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวปลอมเนี่ยนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคุณไม่ชอบความสัมพันธ์แบบนี้นะคุณไม่เปิดใจหรือว่าคุณไม่ไม่ต้องการที่จะเอาตัวเข้ามายุ่งกับความสัมพันธ์นะที่เป็นรักซ้อนแบบนี้นี่คือสิ่งที่มือที่สามหรือว่าคนคนนั้น นะคะรู้สึกกับคุณนะคะคนที่เขาเลือกอะ แล้วก็มือที่สามหรือว่าคนคนนั้นความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเขามองว่าตัวของคุณเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของ วิบากกรรมชะตากรรมชีวิตที่ทำให้ตัวของคุณเหมือนกับว่ามาเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะคืออาจ เขาคิดว่าครั้งในอดีตเนี่ยคุณอาจจะเคยไปแย่งแฟนแย่งคนรักของใครมาในอดีตชาติอะนะถ้าไม่ใช่ชาตินี้นะคะมือที่สามผมมองว่ามันก็คงเป็นเวรเป็นกรรมนั่นแหละที่จะต้องชดใช้กันและกัน นะถ้าแบบในกรณีที่มือที่สามเป็นคนที่มาทีหลังคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ toxic นะแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเนาะไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีนะคะถ้าคิดแบบนี้แต่ถ้าคนคนนั้นเขาเป็นตัวจริงนะเขามองว่าการที่คุณจะต้องเจอความสัมพันธ์ที่แบบ เรียกว่ามาเป็นรักซ้อนก็ได้แล้วสุดท้ายแล้ว คนรักของคุณไปเลือกครอบครัวอะไรเงี้ยนะคุณก็ต้องยอมรับ นี่ อาจจะเป็นเพราะเวรกรรมหรือว่าวิบากกรรมนะในอดีตชาติที่ทำให้คุณต้องเจอความรักความสัมพันธ์แบบนี้เจอรักซ้อนแบบนี้เจอปัญหารักสามเศร้าแบบนี้ นะคะ และ ความคิดความรู้สึก นะของมือที่สามหรือว่าความสัมพันธ์คนที่เขาเลือก เขามองว่าตัวของคุณเนี่ย ไม่กล้าที่จะติดต่อพูดคุยนะกับคนรักของคุณหรอกเออ มันมีการที่แบบว่าเหมือน มีความไม่มั่นใจ มีความไม่เชื่อใจ ด้วยนะคะ เหมือนถ้าหากว่าคนรักของคุณมีการปฏิเสธคุณในครั้งอดีต แล้วตอนนี้มือที่สามเป็นฝ่ายที่เป็นคนที่ถูกเลือกนะให้เป็นตัวจริงแล้ว ณตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบ เรียกว่า ไม่ต้องการที่จะยุ่งกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะมือที่สามเขาเลยมองว่าตัวของคุณเนี่ยคือ ไม่อยากเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้หรอกนะคะ ถ้าแบบจะให้เริ่มต้นใหม่ นะไปเลือกสิ่งใหม่ดีกว่าอารมณ์นี้เลยนะแล้วก็ถ้าแบบว่าในกรณีที่มือที่สามเขาเป็นตัวจริงเนี่ย เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ว่าอยากจะให้คุณเนี่ย ไปเริ่มต้นใหม่ไปเลือกความสัมพันธ์ใหม่ดีกว่าไปเลือกความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเป็นตัวจริงดีกว่านะชีวิตจะได้มีความสุขนะแต่ถ้ามือที่สาม นะคะเป็นคนที่มาทีหลังแล้วถูกเลือกเขาบอกว่า ความสัมพันธ์ที่คุณนะกับคนรักเก่าของคุณเคยรักกันมากๆมันคืออดีตไปแล้วมันเป็นอดีตไปแล้วคุณต้องยอมรับ นะความจริง ว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาเลือกเขาเลือกฉันอารมณ์เนี้ยนะคะเธอต้องยอมรับความพ่ายแพ้ทุกสิ่งทุกอย่าง เธอไม่ได้เป็นคนที่เขารักแล้วเธอไม่ได้เป็นคนที่เขาอยากจะเลือกอยากจะอยู่ด้วยแล้วนะนี่คือมือที่สามแบบไอ้คนที่มาทีหลังเนี่ยคือความคิดแย่มากอะที่แบบแย่งชิงคนรักของคุณไปแล้วมีการแซะ มีการที่แบบพูดทำร้ายจิตใจคุณด้วยแต่ถ้าเขาเป็นภรรยาตัวจริงที่มาก่อนคุณเนี่ยเขาเหมือนกับว่าบอกว่าคุณนะมีโอกาสที่จะเจอคนที่ดีกว่านี้ไม่ควรที่จะมาอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะ นะคะนี่คือคำพูดของคนคนนั้นนะคะ เออมือที่สามหรือว่าคนที่คนรักของคุณเลือกนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งที่เขาสองคนอยากจะบอกกับคุณนะคะ กับชีวิตของคุณ เหมือนถ้าแบบว่าถ้าเขาเลิกกันจริงๆเพราะว่าคนรักของคุณเนี่ยเหมือนพูดประมาณที่แบบเขาก็ไม่ได้อยากจะอยู่กับมือที่สามหรือว่าไม่ได้อยากอยู่กับความสัมพันธ์ที่เขา อยู่ณตอนนี้เวลานี้นะคะมาดูซิว่าเขาสองคนอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณ ความคิดเห็นความคิดเห็นของเขาสองคนที่มันตรงกัน สองดาบ in reverse เขาบอกว่าคุณนะไม่ต้องลังเลไม่ต้องสับสนหรอก นะเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองชัดเจนในความรู้สึกของตัวเอง นะคุณ เหมือนกับว่าถ้าหากคุณยังหน้ามืดตามัวนะคะรักเขา หัวปักหัวปั๊มไม่ลืมหูไม่ลืมตาเนี่ยนะแทนที่คุณจะได้ไปเจอคนที่ดี นะคะ คนที่รักคุณจริงๆเนี่ยนะคะ คุณก็จะมาจมปักอยู่กับ คนแบบนี้นะคะ เออ อาจจะเป็นคำพูดของคนรักของคุณก็ได้ หรือว่ามือที่สามก็ได้บอกว่า คุณไม่ควรที่จะแบบว่าจมปักอยู่กับอดีตนะ ควรที่จะไปเริ่มต้นใหม่ ควรที่จะปล่อยวางเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีต ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ กับครอบครัวใหม่กับสิ่งที่คุณเลือก แล้วก็คือไม่จำเป็นชีวิตกับ คือไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์ทุกอย่าง ไม่ต้องสมบูรณ์ทุกอย่าง หรือว่าคุณสามารถจะรักตัวเองได้ คุณสามารถจะอยู่ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณเลือกนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่กับใคร ไม่ว่าคุณจะมีใครหรือว่าไม่มีใคร สิ่งสำคัญในชีวิตของคุณก็คือ คุณต้องรักตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง นะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข นี่คือสิ่งที่เขาสองคนอยากจะบอกกับคุณ ถ้าเขา สองคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบเหมือน เหมือนเขาประมาณแบบว่าความสัมพันธ์ที่เขาอยู่นะตอนนี้เวลานี้ อาจจะมีความรู้สึกของใครบางคนที่รู้สึกว่า มันมีความรู้สึกของมือที่สามหึงคนรักของคุณ และ คนรักของคุณเหมือนกับว่า เหมือนอยากจะเลือกคุณ แต่ก็ไม่กล้าเลือกนะ แต่ก็ยังอยู่กับมือที่สามอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็อยู่ที่บุญภาวาสนาเนาะนะคะ ว่าใครจะได้คู่ใคร ใครจะได้อยู่กับใคร วิบากกรรมจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญใน ชีวิตของคุณก็คือการใช้ชีวิตให้มีความสุขเท่านั้นนะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ